สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมไผ่ครับ วันนี้เป็นวันเล่นอกของผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าวันเล่นอกของผมเนี่ย ผมเล่นท่าไหนบ้าง เล่นกี่เซต เล่นยังไง น้ำหนักเท่าไหร่
สำหรับอย่างแรกที่ผมจะทำเมื่อมาถึงยิมนะครับ ไม่ว่าผมจะเล่นท่าไหน ผมก็จะวอร์มก่อนนะครับ โดยการใช้น้ำหนักเปล่าๆนะครับ หรือว่าใช้ machine เปล่าๆ โดยถ้าเป็น benchpress ผมก็จะใช้คานเปล่าครับ ผมก็จะวอร์มไปประมาณ สิบห้า ครั้งหรือ ยี่สิบ ครั้งนะครับ เอาจนร่างกายมีความรู้สึกว่าเกิดการอบอุ่นนะครับ เพราะว่า warm up ก็คือการอบอุ่นร่างกายนั่นเองครับ ก็เรียบร้อยนะครับ วอร์มในเซตแรกเสร็จแล้วครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะวอร์มใน step ที่สองนะครับ เพราะว่าผมจะชอบวอร์ม step หนึ่ง step สองก่อนนะครับ step ที่สองก็จะใส่น้ำหนักไปสักประมาณ หกสิบ กิโลกรัมนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมถึงวอร์มที่ หกสิบ กิโลกรัมมันมากเกินไปไหม อันนี้ก็แล้วแต่ความรู้สึกของแต่ละคนนะครับ เพราะว่าน้ำหนักในการเล่นเนี่ย ผมแนะนำให้เล่นเป็นเปอร์เซ็นต์ ส่วนการคิดค่าเปอร์เซ็นต์ในการเล่นแต่ละแบบยังไงเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าผมจะทำมาแนะนำเพื่อนๆอีกทีนึงนะครับ เอาละครับ ผมก็วอร์มเสร็จไปแล้วนะครับ สองเซตแรกนะครับ เราก็จะเริ่มเซตที่หนึ่ง bench flat benchpress นะครับ โดยใช้น้ำหนักที่ หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะครับ ใส่ไปที่ข้างละ สี่สิบ กิโลกรัม โดยในเซตแรกนี้นะครับ ผมจะเล่นจำนวนทั้งหมด สิบ ครั้ง เพราะว่าน้ำหนักยังไม่มากเท่าไหร่ และก็ยังมีแรงเหลืออยู่ เพราะว่าเป็นเซตแรกๆครับ ในท่านี้เนี่ย หลักๆเลยเราจะได้บริหารกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ โดยอกของเราเนี่ยจะแบ่งเป็นสองมัดนะครับ ก็คืออกกลางนะครับ ก็คือท่านี้ใช้ flat benchpress และอกบน โดยท่านี้นะครับ ถือเป็นท่าคิงเลย หรือว่าเป็นท่า compound นะครับ เพราะว่าใช้ข้อต่อหลายข้อต่อใช้กล้ามเนื้อหลายมัดในการเล่นท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นท่านี้บ่อยๆเนี่ยจะทำให้อกของเพื่อนๆเนี่ยแน่นดูเต็มนะครับ ใส่เสื้อผ้าก็จะดูสวย ส่วนกล้ามเนื้อรองนะครับ ที่จะได้ก็อาจจะได้ในส่วนของไตรเซปนะครับ หรือว่าหลังแขนที่จะได้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นไหล่หน้านิดหน่อยนะครับ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ามันจะไปโดนไหล่หน้าหรือว่าโดนไตรเซปมันต้องโดนครับ แต่ว่าขอให้กล้ามเนื้อหลักที่โดนเนี่ยเป็นกล้ามเนื้ออกของเราครับ สำหรับในเซตที่สองนะครับถึงเซตที่แปดผมจะเล่นน้ำหนักที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้า อาจจะเพิ่มนิดหน่อยครับ อยู่ที่ความรู้สึกว่ายังไหวอยู่ไหม ผมจะพยายามเล่นจนผมรู้สึกว่า แปด ครั้งหรือ เก้า ครั้งเนี่ย ผมหมดแรงที่จะยกในครั้งสุดท้ายแล้ว คือสำหรับการเล่นของผมเนี่ย ผมจะมีช่วงในการเล่นเนี่ยครับ อาจจะ แปดถึงสิบสอง ผมจะไม่คิดว่า แปดถึงสิบ หรือ สิบสอง ถึงสิบสี่ หรือว่า สิบถึงสิบสอง นะครับ ในผมจะมีช่วงว่างของมันค่อนข้างสูง เพราะว่าผมจะพยายามเล่นให้ได้มากที่สุด จะไม่แบบ สิบ ครั้งพอแล้ว แบบนี้ครับ จะทำให้เรารู้สึกชิน และจะไม่มีการพัฒนา ผมจะพยายามทำให้รู้สึกว่ามันได้อีก ได้อีกจนกว่าจะรู้สึกว่า โอเค ครั้งสุดท้ายที่ยกเนี่ย ได้ไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถ้าเริ่มไม่ได้แล้ว เพราะว่าผมเล่นคนเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าฝืนยกต่อไปโดยที่แรงเราเริ่มหมดแล้วเนี่ย ก็จะเกิดอันตรายได้ครับ ยังไงถ้าจะให้ดีเพื่อนๆก็อาจจะหาบัดดี้นะครับ มาคอยช่วยเซฟช่วยประคองนะครับ เพื่อป้องกันในเรื่องของอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากการเล่นน้ำหนักที่มากได้นะครับ ยกกันเพลินๆนะครับ ก็มาถึงเซตท้ายๆแล้ว อย่างที่บอกครับ ผมจะไม่ค่อยมีความตายตัวเรื่องของน้ำหนักและจำนวนครั้ง โดยเซตที่ ห้าถึงแปด ผมก็จะเพิ่มมาอีก สองจุดห้า นะครับ ก็คือข้างละ หนึ่งจุดสองห้า แต่ถ้าในวันที่ผมยังมีแรงเหลือนะครับ หรือว่าโอเค กิน carb มาเยอะ กินคาร์โบไฮเดรตมาเยอะ ก็จะดีดหน่อย อาจจะขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ได้ครับ สำหรับเซตสุดท้ายนะครับ ก็จะพยายามใส่ให้เต็มที่ อาจจะได้แค่ เจ็ด ครั้ง ก็พอใจแล้วครับก็มาที่ท่าต่อไปนะครับ จะเป็น Incline Dumbbell Press นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ กล้ามเนื้ออกเราจะมีแบ่งเป็นสองมัดนะครับ อกบนแล้วก็อกกลางนะครับ ถ้าเราจะเล่นแต่ Flat Bench Press ท่าเดียว เราก็จะได้แต่อกกลางอย่างเดียวนะครับ จะทำให้อกเราดูไม่เต็มนะครับ โดยในท่านี้นะครับ ผมจะเลือกใช้เป็นดัมเบลนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าดัมเบลเนี่ยเล่นแล้วมันโดนกว่าบาร์เบล มันลงได้ลึกกว่า มันบีบเข้ามาได้ใกล้กว่า เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ ถ้าเราเล่นบาร์เบลเนี่ย ลักษณะการดันก็จะเหมือนดันออก ดันขึ้นตรงๆ ดันออกด้านข้าง แต่พอมาเป็นดัมเบลเนี่ย เราดัน แล้วก็เราก็บีบเข้ามาหากันนะครับ รู้สึกเลยว่ามันตึง แล้วก็กล้ามเนื้อของเราเนี่ยได้ทำงานอย่างเต็มรอบจริงๆครับ โดยสำหรับในท่านี้ผมก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ยังเล่นประมาณ หกถึงแปด เซตนะครับ ขึ้นอยู่กับแรงว่าหมดจากท่าแรกหรือเปล่านะครับ น้ำหนักที่ใช้ผมจะใช้อยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้า กิโลต่อหนึ่งข้างครับ พูดถึงเรื่องของน้ำหนักที่ใช้เนี่ย เราต้องเอาน้ำหนักที่เราสามารถ control ได้ไม่หนักและไม่เบาจนเกินไป ถ้าเราใช้น้ำหนักที่หนักจนเกินไปในท่านี้นะครับ อาจทำให้เราเกิดอันตรายได้นะครับ และนอกจากเสี่ยงกับอันตรายแล้วนะครับ หนักเกินไปก็ไม่ได้ดี เพราะเราอาจจะ control ดัมเบลไม่ได้ สังเกตดูว่าเวลาผมยกนะครับ ผมจะบีบดัมเบลเข้ามาหากัน โดยจะให้มุมมุมในของดัมเบลเนี่ย ชนกัน จะไม่ได้ชนกันตรงๆนะครับ ชนจากมุมของดัมเบล เวลาลงนะครับ ก็ลงให้ลึกนะครับ ให้ในอยู่ในมุมที่เหมาะสมและรู้สึกว่ากล้ามเนื้อเราได้ยืดอย่างเต็มที่ และในช่วงดันนะครับ ช่วงที่เราดันขึ้นเนี่ย เราก็ออกแรงครับ พร้อมกับหายใจออกครับ อย่าไปกั้นหายใจ แล้วดัน แล้วบีบกล้ามเนื้ออกเราเข้ามา เห็นไหมครับเพื่อนๆ ยิ่งเราบีบเข้าไปนะครับ ยิ่งเรา control มันได้เท่าไหร่เนี่ย กล้ามเนื้อของเรา ก็จะมีการเคลื่อนไหวอย่างเต็มที่นะครับ พอกล้ามเนื้อได้เคลื่อนไหวอย่างเต็มที่นะครับ ในน้ำหนักที่เหมาะสมนะครับ ก็จะเกิดการฉีกขาดนะครับ พอเกิดการฉีกขาด เรากลับไปกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับ กินโปรตีนเข้าไปเสริม ก็จะเกิดการซ่อมแล้วก็สร้าง ทำให้เรามีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะเพิ่มให้ขนาดกล้ามเนื้อของเรามีความใหญ่ขึ้น อกของเราก็จะมีความหนาและเต็มมากขึ้นครับ สำหรับท่าต่อไปนะครับ เป็น Decline Benchpress นะครับ เป็นท่าบริหารอกอีกท่าหนึ่งที่ ผมก็ค่อนข้างชอบนะครับ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเป็นการตัดแต่ง รูปทรงในส่วนของอกส่วนล่างที่ต่อกับกล้ามเนื้อท้องนะครับ สำหรับท่านี้นะครับ ก็จะช่วยให้เรามีกล้ามเนื้ออกที่มันตัดมากขึ้นนะครับ ก็คืออกที่เราเรียกกันว่าอกล่างนะครับ ที่เรียกกันว่าอกล่างจริงๆแล้วมันก็คืออกกลางนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่เล่นท่าดิฟไม่ได้ผมคิดว่าท่านี้นะครับเหมาะ เพราะว่าจะเป็นท่าที่แต่งกล้ามเนื้ออกอีกท่าหนึ่งครับ
สำหรับท่าที่เราจะเล่นต่อไปนะครับ ก็คือ ท่านี้ครับเป็น machine เป็นการเล่นอกส่วนบนอีกท่าหนึ่งนะครับ
สำหรับท่านี้นะครับจะเป็นท่าที่ใช้เครื่องเล่นนะครับ มันก็คือ Machine Incline Bench Press นะครับ เอาง่ายๆก็คือมันก็คือเครื่องที่เรานั่งแล้วก็ดันอกนั่นเองนะครับ สำหรับท่านี้นะครับผมคิดว่าเป็นท่าที่ โดนกล้ามเนื้ออกบนได้มากที่สุดนะครับและเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มในการเข้าฟิตเนสเข้ายิมนะครับเพราะมันปลอดภัยครับถึงยังไงก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเป็นดัมเบล เรามีโอกาสที่จะพลิกจนหัวไหล่เจ็บหรือว่าข้อมือเจ็บหรือว่าหล่นทับ แต่ท่านี้นะครับเราแค่นั่งแล้วก็ดันเพราะว่าเครื่องเนี่ย ล็อกองศาไว้อยู่แล้วนะครับให้เราโดนในกล้ามเนื้อส่วนที่เขากำหนดมาให้อยู่แล้วเพียงแค่เราเติมน้ำหนัก เล่นและกำหนดการดันกำหนดลมหายใจเท่านั้นเองครับ ในท่านี้นะครับผมก็จะเล่น อยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด เซตครับ โดยน้ำหนักที่ใช้เนี่ยก็ ยืนพื้นอยู่ที่ข้างละ สี่สิบถึงสี่สิบห้า คือในน้ำหนักเนี้ยผมรู้สึกว่ามันตึงแล้วก็พอดีสำหรับอกของผมมากที่สุดนะครับก็จะดันนะครับตอนดันก็คือหายใจออกนะครับออกแรงดันแล้วก็ตอนลงเนี่ยออกแรงต้านลงช้าๆครับไม่ต้องรีบ แล้วก็ดันไปอีกครั้งหนึ่ง
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆวันเล่นอกของผม ตอนนี้ผมก็เล่นเสร็จแล้วนะครับ สรุปว่าผมจะเล่น แค่สามท่าที่เป็น free weight นะครับ ก็คือ bench press นะครับ เป็น flat bench press ใช้บาร์เบลนะครับ แล้วก็ incline bench press นะครับ ผมใช้ดัมเบล เพราะว่าอย่างที่บอกครับ มันโฟกัสได้ดีกว่า แล้วก็ลงได้ลึกกว่า ถ้าเป็น decline bench press นะครับใช้บาร์เบล แล้วก็เป็น machine อีกหนึ่งท่านะครับ ก็คือเป็นท่าเล่นอกบนนะครับ ก็จะรู้สึกตึงๆหน่อย ลงได้สุดๆหน่อย แล้วก็เป็นท่าที่ safe เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับ เพราะว่าจะปลอดภัยกว่าการเล่นดัมเบล bench press สามารถใช้น้ำหนักที่ มากขึ้นได้ทำให้กล้ามเนื้อเราพัฒนาเร็วขึ้นนะครับสำหรับจำนวนเซตที่เล่นผมก็จะเล่นประมาณ หกถึงแปด เซตแล้วแต่ท่านะครับ แต่ละเซตก็จะเล่นประมาณ แปดถึงสิบ ครั้งขึ้นอยู่กับแรงที่ไหวครับก็ยังไงฝากกดติดตามนะครับ กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ